สวัสดีครับวันนี้เราก็จะมาช่วยเพื่อนลงดันนะ ดันผล
นี่
เออดันอะ <laughs> เสียงมันดูแบบไม่ดีใจเลยอะ แบบ <coughs> โอ้ยเป็นไข้กูจะตายแล้ว
แฮมเบอร์เกอร์น่ากิน ดูหมุนรอ
เอ้ามันบอกว่าคอนอีควิปอะไรสักอย่างนี่แหละ อ่านี่ไงเจอละแล้วแป๊บนึงมาซื้อผล
ตอนนี้ในตัวมีแต่ผลเกลือเกลือเกลือ
มันต้องไลค์ใช่ไหมอ่ะเจอละ
ใช่ผลเสียง
ได้ละ
แต่แต่ทำไปก็ไม่ได้อะไรหรอกเพราะว่าเราปลดล็อก skill แรกไปแล้ว แล้ว skill แล้วไอ้ skill บินอ่ะ
ดอบดอบ yes yes ดอบดอบ
สองพัน
yes yes
ใช่กูกล้าฟังไม่ผิดหรอก skill บินสองพัน
เอดอบดอบ yes yes ว่ะ
มาแล้ว มันอยู่ในนี้มันเกิดอย่างนี้ ไม่อยากเข้าไปกลัวตาย
จะเข้าไปนัวทำไมอ่ะ ปิ้ว
ก็แค่วางโดเมนไว้ตรงนี้ เออเออมันมาจากไหนมันมาจากไหนเออเลือดเหลือแปดร้อยน่ะ
ก็แค่บินหนีไปอยู่ตรงไหนก็ได้อะ เพราะเลือดข้ามันเยอะไอ้น้อง
จะเข้ามาเอ้ยเลือดเอ้ย
หนีไปไกลๆมามา
เออตกน้ำตายอะไรเนี่ย
อย่าบอกนะตายแล้ว
ลื่นลื่นตกน้ำตาย
อ้าว เอาไม่เป็นไรเดี๋ยวรอบหน้ามีผลเยอะอยู่
ไปฟาร์มไปฟาร์มกัน
ได้
เฮ้ย เดี๋ยวนะไปซื้อผลกัน
ถือว่าฟาร์ม mastery เองแล้วกัน
mastery ผลแสงสองร้อย
เฮ้ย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 โอ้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 ชิบหายชิบหาย
นั่นแหละไม่ไม่มีไม่มีคนตัวไม่มีตัวตึงแบก
ไอตัวสปริงชิบหายแล้วมันโดนตัวสปริงอะ ผลสปริงโอ้โห
ว้าวอีกอีกสามนาที ว้าวสยอเฮ้ย
ไอชิบหาย
เจอโปรบิน โปรแม่งบินตอนนี้ผลพอเท่ากับผลเสียงขายนะ
เยี่ยม โอ้ยไอตัวสปริงกูเกลียดจังเลย
เกลียด
มันไถกูลงน้ำเนี่ย
อะไรนะมาขอพุทธาอะไรเนี่ย
Peace Buddha guys
ไม่มีผลอะไรดีๆอ่ะ มีแค่ดีที่สุดก็ผลเลิฟกับแมกมา
อ้าว
เอาไอพิษเข้ามา
เออช่างแม่ง
ไอชิบหายละ เวลไม่กระเตื้องกว่าเดิม เวลมันฟาร์มไม่ขึ้นสักทีอ่ะ
มันต้องเพิ่มเสียงแบบเสียงมันแบบ เสียงเดียวไม่มันแต่ว่ากูก็เกลียดเสียง แต่อย่างน้อยมันมีปุ่มปิดเสียง เกมกูรักเกมนี้เกมดี
ฟาร์มต่อแบบไม่รอแล้วเพราะว่าอีกสิบเวล
โอ้ยแล้วคือกูวิ่งไวแบบ โอ้วิ่งไวแบบโอ้ ไม่น่าใช้เผ่ามิงแล้วก็หมวกนักบินเลย
ตาย
แต่เอาไว้จุกหนีได้บอกเลยจุกหนีทีนึงบอกเลยเกิดความ
เดี๋ยวก็รู้ใครมาหลัง ใครมาหลังอ่ะดีกว่า
ทำไมวะ
เดี๋ยวก็รู้เองเพราะว่าไอ้คนที่มาหลังๆอ่ะมันจะมีเวลาฟาร์มมะ ตอนนั้นนั่งฟาร์มอยู่รู้ไหมเกิดอะไรขึ้นมีคนมาล่าค่าหัวแบบไม่ใช่ผลน้ำแข็งใช่ไหม
ไม่รู้
แต่โดนผลแสงตื่นหนึ่ง skill อะฆ่าตาย อุบาทอะแถมแบบ ไว้อะรู้ไหมพอมันตายไปแล้วอะ เราใช้หมัดมังกรอะใช้ได้
โอ้ยกูอยาก
ได้สกอร์ได้สกอร์การตายสองทีอะ เราไม่ตายแถมได้ค่าหัวสองครั้งด้วย
อยู่ไหนไอ้หมดอยู่ไหนกันหมดไอ้งั่ง
ฟาร์มอยู่ที่ฟาร์ม
อยู่ไหนกันหมดไอ้พวกบอดงั่งเออ โอ้ยตัวสปริงมันก็เยอะจังเลย
เข้าไปไอ้ ไอ้คนที่บอกว่ากูกล้าพีคนี่แหละ โดนแน่นอนโดนโดนข้อหาสแปม ไอพี่เดี๋ยวมาช่วยลงกันได้เพราะว่ามันใช้พัดตื่น
งั้นต้องเอามันมาเดี๋ยวแน่
ไม่รู้ เพราะตอนนี้นั่งฟังอยู่เออคูก้าไปดูบอสไดมอนด์ให้หน่อยว่ามันอยู่ไหม
แป๊บนึงเดี๋ยวดูบอสไดมอนด์ให้
ไอ้บอส
หมายถึง
บอสสวนดอกไม้
อ๋อ แป๊บนึง
โค้ชที่สอง ฟาร์มยาก ไอ้บูมเนี่ย ยอมยอมเสียสามสิบ Robux เพื่อเงิน นิดเดียว
กูเหลืออยู่สาม Robux ตึงๆ
เออเหมือนกันเหลืออยู่สามเหมือนกัน แล้วตอนนี้ก็ไม่คิดอะไรไม่คิดอะไรไม่ออกเลยแหละ
สาม Robux มันทำอะไรได้ฉันต้องการรู้
ไม่รู้อะไรเลยนอกจากซื้อได้แต่ทีเชิ้ต ข้อเสีย Blox Fruits ในปัจจุบันก็คือ lag โคตร
เกมมันอัปเดตบ่อยยังไงล่ะ
เดี๋ยวอัปเดตใหญ่แล้วอัปเดตก็มาอีกแล้ว ไอ้ผลไอ้
อัปเดตโลกสี่อะ
ไม่โลกสี่อาจจะยังไม่มาแต่เวลอาจจะเพิ่มเกาะอะไรอาจจะมา
ถึงเกาะสามว่าแต่มันมีเกาะกี่เกาะนะไม่ได้นานละ
ฮะ
ว่าแต่มันมีเกาะกี่เกาะ
ที่
สี่เกาะ
เกาะในโลกสองอะนะ
ไม่หมายถึงเกาะในการลงดันแต่ละทีอะ
ห้าเกาะ
ห้าเกาะตอนนี้เกาะที่สาม
เกาะที่ห้าเป็นเกาะบอส
ตอนนี้ถึงเกาะที่สามละ
ซึ่ง รู้ไหมเกาะบอสอะบอสผลแสงอะอย่างอย่างอย่าหาทำเลย
ทำไมอะเว้ย
มันจะกางอาณาเขตใส่เราเว้ย ไอ้ท่าที่แบบมันมันกางลงแล้วมันแสงมันจะตกใส่อะ โดนทีมีร้อง ว่ามาสเตอรี่หมัดมังกรยาว
ตอนนี้ต้องการซื้อหมัดมังกร
ๆอ้าวไม่มีแฟกเมนต์นะ
ก็ไม่มีไงถึงมาลงเนี่ย
เราก็อาจจะเป็นนักล่าค่าหัวก็ได้นั่นแหละ
ทำไมอะเว้ย
เพราะว่าตอนนั้นมีคนอยู่บนวอเตอร์ใช้มันมันตายนะ มันตายไปสองสกอร์อะ
อ่าฮะ
แบบเราทำบั๊กอะ แบบตอนแรกเออนึกนึกว่าได้สกอร์เดียวแต่พอใช้หมัดมังกรอะพุ่งไปใส่มันอะได้สองสกอร์ได้ค่าหัวสองที โคตรอะไรเลย มาสมบูรณ์ ช็อตมาแล้วไอ้คนคนบ้าๆบอๆ
กูมีวิธี เดี๋ยวค่อยคุยกันนอกคลิปดีกว่า
เย้เย้เย้
เฮ้ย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 มันกดเข้าวินโดว์เอง
กดเข้าวินโดว์
เกลียดเกมนี้
โอ้ my god สุด
อีกแค่อีกแค่มันมันกดมันกดเข้าวินโดว์
สุดสุด โคตรเบื่อเออขุนฟาลคอน
ตุ้มแตกตุ้ม
ใช้สูตรสรุปคือเราไม่สามารถใช้สูตรอะไรได้
ถ้ายังถ้ายังปิดเกาะที่ห้าไม่ได้จะเกิดอะไรขึ้นไหม
ถ้าไอ เวลาหมดก็ตาย
แล้วได้จะได้อะไรไหม
ไม่ได้อะไรเลย
เกมดีคุณภาพดี มากองกันตรงนี้ดิไอพวกกระจอก
ก็เหมือนลงโอมิ ก็เหมือนเล่นโอมินิเอ็กนั่นแหละ
อย่าพูดถึงมันกูเกลียดโอมินิเอ็ก
บ้าบ้าบอบ บ้าบ้าบอบอ ลงดันแล้วไม่ได้เวล แล้วคือแบบมันไม่มี auto save แล้วซูก้าก็รู้นี่เราที่แบบเล่นอยู่ๆก็หลุดอ่ะนั่นแหละ
โอ้กูจะตายแล้วโอ้ พอเลย
โอมินิเอ็กขาดอีกเก้าสิบเวลจะได้นาฬิกาอีกเรียบร้อยโอ้ my god
เมื่อไหร่พวกนี้จะตายว่ากูกอดที่สามกูใช้เวลาไปสี่นาทีแล้วอะ
เกเกินไปไม่รู้จะเก่ง อ๋อใช่ ปิด พี วี พี อยู่
นี่มึงยังไม่ตายอีกเหรอ
เออคูก้าตอนนี้เราเจอคน เอ เอฟ เค ฟาร์มอ่ะมันปิดฟาร์มแล้วด้วยได้เวลาเกียนแล้วล่ะ
นี่มึงยังไม่ตายกันอีกเหรอ กูอุตส่าห์เหลือพวกมึงสองตัวไว้มึงยังไม่ตาย
เอ เอฟ เค เหรอเฮ้ยไม่ได้ เอ เอฟ เค ไม่ได้ โอ้ถือถือโทษแป๊บ เปิดแม่ง อ๋ออ๋ออ๋อ
โอ้ยไอเทวดาตัวนี้เมื่อไหร่จะตายวะ
โอ้ ไม่ตายเลย
เออกูยอมลงน้ำตายก็ได้ แต่ ตาย
ขอร้องอย่ามากวนฉันในตอนฟาร์มแล้วกัน เวลไม่กระเตื้องสักที
อีสติงงัดโอจิกะเอ็นเนาะ กูเสียผลฟรีเลย
ผลฟรีเออคูก้าในคาเฟ่มันมีผลฟาลคอนวางอยู่บนโต๊ะอะ
เย่
แต่ไม่รู้มีใครเก็บไปยังนะ
เปลี่ยนเป็นผลไฟดีกว่า
อะใช้ผลไฟ
กินผลไฟไปแล้วเรียบร้อย ใช่กูกูกินไปแล้วอ่ะ
สมัยก่อนน้ำแข็งตื่นมันเท่
โอ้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 
แถมเวลาแบบทำแล้วตอนนั้น
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันมันไม่มันไม่ใช่แค่ผลเดียวนะเว้ย
ตอนแรก
อยู่ๆมันมีคนเอาไอฟู้ดมาวางไว้
ยังไง บูชา ไอพีทยังอยู่ในเซิร์ฟคุณก้าต้องระวังตัวไม่งั้นไอพีทไปเกตุเนี่ย เออ เจ็ดร้อยหกสิบแปด
มีใครอยากได้ผลน้ำแข็งไหม
ไม่มีใหม่
กูกินแล้ว
อืมน้ำแข็ง
เยี่ยม ต้องฟาร์มจากหนึ่งเพราะกูไม่เคยใช้ผลน้ำแข็ง
ปกติใช้แต่ผลเลิฟเหรอ
ไม่เลิฟก็ฟีนิกซ์อะแต่ว่าเปลี่ยนจากฟีนิกซ์เป็น นั่นแหละ
ใครมาวะ จะ
หวังว่ามันจะไม่ฟาร์ม mastery ยากใช่ไหม
ฟาร์มอยู่ดี อืมไม่ยากไม่ยาก ไปฟาร์มกับคนทูสโมเกอร์พอ เพราะว่ามันเกิดเร็วมันเป็นบอสที่ตายแล้วเกิดเร็วสุดละตายง่ายด้วย
ฮะ อ๋อเข้าใจละ
เพราะว่าอีกไอดีนึงเราฟาร์มผลพอร์ทัลแล้วก็ ตอนนั้นมันยังไม่ได้เป็นอันนี้หรอกมันผลประตูอะใช้เนี่ย ใครมี game pass หรือ ถามว่านี่อะไร ฮะอันนี้อะไรฮะไอ้ละไอ้ละฮะ โอ้ยยิง skill ไม่โดน อืมทำไร ไม่ให้ฟาร์มไม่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 อย่ามาแย่งที่ฟาร์ม เอาหายเลย หายเลย เฮ้ยมันยัง อ๋อมันมันเอายี่มา ยิงแม่งเลยหนีหนี
จำได้ไหมที่รหัสเก่าเรามันแบบอยู่ๆมันได้ผลช้างดรอปมาข้างต้นไม้อยู่ๆก็ได้ผลช้างมา
เอาหนีหนีหนีแป๊บนึงแป๊บนะลากข้าหัวอยู่ หนีไหมหนีไหม
ไอเด็กน้อยราคาหัวเด็กน้อย
มันมีคนมาแย่งฟาร์มอ้าอะไรอ่ะอ้าวใช้ใช้ skill ทำไมใช้ skill ทำไม หนีเหรอ ไม่เคยเห็นคนคนใช้ผลฟ้าคนไหนหนีเลย
เพราะ ไม่ก็คงจะมีอยู่เช่นกูอะที่เป็นคนหนึ่งในในการหนีอะ
แกลองกลับไอ้ผลฟ้าคนนั้นแกลองกลับมาสิแกเนี่ยมันได้เล่นแน่ หนีอย่างเดียวอะไรเนี่ย
ผลพับโปมมาผลพับโปมซื้อของจากจีนมา
หนี
เวบิกจีนครับเวบิกจีน
หายไปไหนของมันวะ
เวบิกจีนครับเวบิกจีน
กีบีดีกีบีดี ตอนนี้อยากได้เผาไซบอร์กมากเลย
ว่าแต่มันทำไงวะ
อ๋อใช่เผาไซบอร์กคืออย่างแรกก็คือต้องไปตีรอให้ได้ชิป
แล้วตียากไหมกว่าจะได้ชิปอะ
โคตรยาก รอตัวนึงอ่ะจัดการโคตรยากต้องมีผลฟ้าสาม คนถึงด้วยสามถึงห้าคนอ่ะ คนเดียวไม่ไหวโดนโดน skill วอลเลย์อย่างเดียว เออไปมันอยู่ไหนวะ
โอ้เมื่อไหร่มึงจะตายโอ้กูจะตายก่อน
อะไรอะไรเนี่ยอ๋อหนีอะไร นี่ได้ค่าหัวเว้ย
เย่ อะไรอะสีหนึ่งเหลืองทักษะใหม่พร้อมใช้งานแล้วสีหนึ่งเหลือง
มีคนด่าว่าสแปมเมอร์ จี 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 อะไรเนี่ย
อะไรอะได้สีหนึ่งเหลือง
เขากล้าไม่ส่งผลนะ
ไม่อะไรคือสีหนึ่งเหลือง
ไม่รู้สีติดเหลือง
ตี ไม่ตีบอสไดมอนด์มา
อ้าว ตายแล้วเหรอ
ใช่ตายแล้ว
ว้า
ว่าจะเรียกมาอยู่แต่กลัวไอ้ผลพระมันมาแย่ง
โอ้เพิ่งฆ่ามันตายไปหมาดๆเนี่ย
อะไรคือ สีหนึ่งเหลืองบอกที
ด่าไงสีหนึ่งเหลือง
เอ้าดาบคือสีหนึ่งเหลืองเหรอ
ไม่รู้มันเป็นอะไรกูไม่ได้ไม่รู้
เออไม่เชื่อกลับไปดูในคลิปเลย คารุณาฟังฟัง
โอ้หมัดมังกรแรงโอ้ไอ้คนพระคนนั้นน่าจะหายไปแล้วล่ะ
การุณา มันบอกได้สีหนึ่งเหลืองน่าจะเป็นสีฮาคิมั้ง
น่าจะใช่สีหนึ่งเหลือง
กูก็ไม่รู้เหมือนกัน อยากได้บุดด้า please บุดด้า
ฉันไม่มี
ถ้าได้คิซึเนะแลกกับบุดด้าเนี่ยคุ้มกว่ากัน
คิสไอคนไอคนที่เอาบุดด้ามาแลกกับคิสเนี่ยดีกว่า ใช่ฉันไม่ได้นะรู้ไหม เนี่ยแสงตื่น ยิงธนู Feel the sun แสงตื่นท่าแรกมันโกงมากเลย ยิงเป็นสามแฉก
มีผลผีผลผีควรแลกกับอะไรได้ถึงจะคุ้ม
ไม่รู้แต่ที่รู้ๆผลผีอ่ะโกงแน่นอนถ้าบวกกับบัตรกูลอ่ะหรือไม่ก็ผลน้ำแข็งอ่ะเอ๊ะมาใช่ผลสองผลนะ
ฮะมึงจะให้กูใช้ผลกี่ผลน่ะ
ผลผลผีผลผีโกงนะเวลาสร้างร่างโคลนแต่ร่างโคลนมันอ่อนแอ
เหมือนตอนนี้กูคือพยายามที่จะเปลี่ยนหัวข้อคลิปแล้วอะ จากกลายเป็นลงดันสู่แบบช่วยเพื่อนฟาร์มอะ
เอ้ย เจ็ดร้อยเจ็ดสิบแล้วอีกน้อยเดียวจะเปลี่ยนจุดฟาร์ม
ยีปีตุ้งดุงดูดุงดุง
เฮ้ยเส้นทางสู่โลกสามเส้นทางสู่โลกสาม
เย่
สเปโร่เดโรไอ้อะเว
อาราชิโมโนนาตาชิเนมิอุตา
เออไอ้รู้ไหมไอ้ผลพระเมื่อกี้มันไม่สู้เลยมันมันคือมันใช้ skill ผลพระแต่มันใช้ไม่โดน
ว่าแต่การรีสแต็กครั้งหนึ่งมันใช้เท่าไหร่
สองสองพันห้า fragment ไม่ก็ใส่โค้ดไปดูโค้ดใน Google เนาะเขียนว่าโค้ด Blox Fruits มันจะมีบอกโค้ดอยู่เต็มเลยใช่เพราะว่าเวลาเราใส่โค้ดแล้วก็มาจากตรงนั้นแหละวันปีด
อืม โอ้โอ้กูกลับ
ไอ้เขือมันอยากได้คีย์คีย์บอร์ด blue switch
โอ้เป็นมึงรู้ไหมเป็นอะไรที่แพงรีสแต็ก
เขือ
โค้ดรีสแต็ก
อยากได้คีย์บอร์ด blue switch ใช่ไหมนั่งเล่นใน
ใครอยากได้ใครอยากได้คีย์บอร์ด blue switch เป็นเกย์ เจอแล้วหนึ่งล้าน เอ็ม ไลท์รีเซ็ต ถึงกูจะยังเรื่องพันเจ็ดอยู่ก็เหอะ
ภาษาอะไรเนี่ย เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเอ็ด
เอามันบอกโค้ดอินอะไรเนี่ย
เยี่ยม
โค้ดน่าจะใช้ไม่ได้
โค้ดหมดอายุเพราะว่า Blox Fruits มันไม่ได้อัปเดตมานาน อัปเดตเล็กๆน้อยๆเอ้ยคุก้าคุก้าเฮ้ย
เติร์ดเซ
Blox Fruits อัปเดตเรียบร้อย Roblox ไปหมดแล้ว
โอ้โค้ดหมดอายุอีกแล้ว
คือตอนนั้นเฮ้ยรู้ว่าเฮ้ยอย่า Blox Fruits อัปเดตแบบตอนนั้นเป็นหน้าปกคนพิษใช่ไหมแบบรีบเข้าเลย คือตอนนั้นดีใจจัด
ดีใจจนเซิร์ฟระเบิดแต่ตู้มเลย
Roblox ระเบิด
โอ้โห มึงคือจะไม่ให้กูใช้โค้ดสักอันเลยเหรอ
คูก้าเล่นคูก้าเล่น Blox Fruits ตอนไหน
กูไม่รู้อะ แต่กูจำได้ว่ากูใช้ตั้งแต่ตอนที่ Blox Fruits อะ มันเป็นผลที่แบบว่าผลสั่นยังเป็นสีขาวๆอยู่เลย แล้วกูก็เดินไปทิ้งน้ำอะ
อ๋อไม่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 เราเล่นตั้งแต่ไอ้ Blox Fruits ตอนนั้นมันเป็นโจรสลัดอะแล้วก็มีสีม่วงกับเหลืองอะแล้วตอนนั้นอะผลน้ำแข็งตื่นโกงสุดอะตอนนั้นอะโคตรโกงเลยแหละซึ่งตอนนั้นอะมันเป็นมันเป็นตอนที่ Blox Fruits เพิ่งเปลี่ยนชื่อจาก Blox Petz เป็น Blox Fruits เว้ย
<laughs> กู กูจะเอาหนึ่ง หนึ่งเหรียญ
เอาเอาผลเอาผลสัตว์ไปทิ้งน้ำเยี่ยมไปเลย
อ้อ แลกเปลี่ยนไปแล้ว
เยี่ยมจริงๆเยี่ยมจริงๆ
Redeem for Restack มันอยู่ไหน ฮะ มันอยู่ไหน
เอ่อเขียนเขียนว่าโค้ด restack ด้วยใน Google
อ้าว ไม่บอกกูตั้งแต่แรก
หรือหรือไม่ก็นั่งอ่านไอ้มันจะมีลิงก์โค้ดอะเวลากดเข้าไปแบบมันจะมีบอกไว้แบบเฮ้ยใส่โค้ดนี้ได้อะไร
ใช่ กูกำลังมานั่งไล่อ่านอยู่
อีกสองเวลเปลี่ยนที่ฟาร์มเจอเออเออ
อ่ะ กูดูอะไรอยู่เนี่ย อยู่ๆกูมาดูโค้ดแต่บาบาบา
พอพอเปลี่ยนพอเปลี่ยน พอเปลี่ยนจุดฟาร์มปุ๊บฟาร์มยากกว่าเดิมเพราะว่าผลมันยังไม่ได้เป็นโลเกีย
ฮะ
เท่ากับขึ้นไปอยู่บนหลังคาแล้วยิงอย่างเดียว
ฮะ
อะไร
อ้อ ไม่มีอะไร แต่ว่าค่อยไปดูในคลิปเองแล้วกัน มัน อืม รีดีม
เย้เยอะเหลือเกิน
กูไม่รู้นะว่ามันจะผิดกูหรือเปล่า
ซันต้าคลาส
เย้ กูรีสแต็กแล้ว
ฮะ
กากทั้งตัว
ก็รีสแต็กทำไม
ไม่ มันไม่ใช่โค้ดรีสแต็ก
โค้ดคูณสอง
ไม่ใช่โค้ดคูณสอง อะไรอะ stat reset
ก็นั่นแหละ
ฮ่าทำไมกูไม่ได้ แสดงว่ามันอาจจะเขียนผิดในเว็บก็ได้ กูจะไปฟ้องหรอก
หรือไม่ก็ใช้ไปแล้ว
กูไม่ กูมันขึ้นสีเขียวไม่เชื่อถามคนดูได้
อ๋อก็กดเข้าไปที่ stat แล้วก็มันก็มี refund refund หรือ refund ก็ไม่รู้
เออเออเออมันมันขึ้นอยู่รีฟาว
ก็กดแค่นั้นแหละ แล้วคุณกล้าจะรีไปทำไม
มึงเข้าใจไหมการตีดะการใช้ดาบของกูแต่ละครั้งอ่ะแม่งโคตรเบาเลย
เกมสกิดดมดมเยสเยสอีกหนึ่งเวล อีกหนึ่งเวลเท่านั้นอะไร
เอ้าไอ้เหี้ยไม่ ไม่จริง
ทำไมอ่ะผิด
ไม่ กูอัพพลังดาบพลังป้องกัน แต่กูไม่ได้อัพพลังชีวิต
หมัด เบาแน่นอนอ่ะโดนทีเดียวตาย
ไม่ไม่ เหมือนไอวีอ่ะ โดนเปะ
ทีเดียวเตะ ไอวีไอวีทีเดียวเตะ
เดี๋ยว ไอวีผู้น่าสงสารโดนเดินมาแปะ
โดนโดนผู้เล่นใหม่ตบตาย
เออโดนผู้เล่นใหม่ตบตายโคตรโง่
ได้แบบ เกมาก
โชคดีกูใช้ผลน้ำแข็งโว้ย
ไอวีอ่ะมันเป็น สาวแก่งก้าหัว
บอกเลยหมัดกูโคตรแรงอ่ะ
แรง แรงแต่ไม่มีเลือด
เออหมัดแรงแต่ไม่มีเลือด
คิดว่ามีสมองเดียวทีเดียวตายใช่ไหมล่ะ
มาดาบกูก็กลับมาแรงแล้ว
ไม่ก็ไม่ก็หมัดมังกรอ่ะ
อุ้ยเหี้ย
คุก้าใช้หมัดอะไรอยู่
ใช้หมัดสายฟ้าอิเล็กทรอนิกส์ เกมมิ่ง
วี หนึ่ง ใช่ไหม วีหนึ่ง
วีสองมันจะเป็นยังไงวะกูอยากรู้
วี สองเป็นกรงเล็บ
ใช่กูใช้ วี หนึ่ง เอาเป็นว่าเองอยู่ไหนเนี่ย
ฟาร์มอยู่กำลังจะเปลี่ยนที่แล้ว เออแล้วก็ โอเค เปลี่ยนที่ไป ไปกันดีกว่า เออบินชนต้นไม้ อุ๊ย
เออ
เห็นคุกก้าวิ่งผ่าน
เงี้ยวเป็นไงวิ่งไวเปล่า
ไม่เห็น
บาบาปมาสติกบาบาปมาสติก
เอ้ย เออ
กูต้องการรีสแต็กอีกรอบหนึ่ง กูเข้าอะไรเนี่ย บอกว่ามันจะไม่ใช่โค้ด April Fool Day นะ กูเกลียดวัน April Fool Day ใน Blox Fruits
โอ้เย่ฟาร์ม
โอ้อะไรเนี่ย มันแบบเป็นอะไรที่ ดูซิว่าหนึ่ง
ฟาร์มมาคิดสังเกตไปในตัว
การุณาฟังฟัง อยู่ไหน
ไม่เห็นเลยนะ
โอ้โค้ดใช้ไม่ได้ กูเกลียดเกมนี้ เดี๋ยวจะเปิด พี วี พี แล้วอันไอ้นี่ เดี๋ยวจะเปิด พี วีพี
ฟาร์ม
แล้วลองมา
เว้ย
มาให้ช่วยไหม
ไม่ต้องลากกันเลย
คงไม่ทันแล้ว แต่ไม่เป็นไรอย่างน้อยดาบมันก็ตีแรงอะ ปิ้วปิ้ว อ่ะรวบให้หมดแล้ว
โดนวัน โดนวันพีซเกือบตาย
รีบฆ่าซะเจ้างั่ง เดี๋ยวเดี๋ยวยืนนิ่งๆก่อน ยืนนิ่งๆก่อน ยืนนิ่งๆ เฮ้ย ยืนนิ่งๆ เฮ้ย ไอ้นี่ไม่ต้องยุ่งดิ
เออนั่น
โอ้ ชิบหายมันแตกทีเดียวเลย
<laughs> แอฟริกาโดนต่อยหมัดเดียวโดนวันพัน
เออ อันจริงๆมันโดน เป็นไง เป็นไง ผมโหดเปล่าทุกคน เดี๋ยวผมให้เพื่อนผมต่อยคืน ผมถึกมากครับทุกคน มา เปิด พี วี พี ที่ให้ต่อยคืน
จริงจริงเด็กจริงจริง
ผมถึกมากเลยครับทุกคน ผมให้เพื่อน
ข้างหลัง
ถึกจริงๆ
หอมจริงจริงหอมจริงจริง ไอบีไอบี แตะเดียวแตก
เลือดร้อยหนึ่งครับ เอาเป็นว่าคลิปก็แค่นั้นแหละ โอ้โห คลิปยี่สิบเจ็ดนาทีกูขี้เกียจตัด เอาเป็นว่า ไม่ตัดแม่งทั้งคลิปแบบลงแม่งทั้งแบบลงแม่งทั้งดุนน่ะ